อีกประเด็นหนึ่งที่ต้องติดตามกันต่อนั่นคือเรื่องของการเคลียร์ใจกันระหว่างรัฐบาลและก็ทางธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ ซึ่งวันนี้ท่านขุนคลังคนใหม่นะครับ คุณพิชัยก็มีการดีเดย์เลยครับว่าวันพรุ่งนี้ครับคุณพิชัยจะมีการนัดเคลียร์ใจกับแบงก์ชาติครับหวังหารือปรับแนวทางการดำเนินนโยบายทางด้านการเงินการคลังให้สอดคล้องในการดูแลเศรษฐกิจครับแจ้งนะครับว่าตอนนี้ยังไม่มีการแบ่งงานคลังของกระทรวงการคลังใหม่นะครับขณะที่เมื่อวานนี้คุณอุ๊งอิ๊งเองก็มีการแจ้งว่าการพูดถึงแบงก์ชาติเนี่ยอยากให้รัฐบาลและธนาคารประเทศไทยมีเป้าหมายร่วมกันก็คือประชาชนนะครับในเรื่องนี้นะครับนายพิชัยชุนหวชิระครับรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังครับมีการเปิดเผยนะครับว่าในวันพรุ่งนี้หรือวันที่ สิบหก พฤษภาคมที่จะถึงนี้ครับจะมีการนัดหารือกับนายเศรษฐพุทธสุทธิวาฒนฤพุทธครับผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยเพื่อปรับความเข้าใจให้ตรงกันและก็หารือถึงแนวทางในการดำเนินนโยบายทางการเงินและนโยบายในการคลังในการดูแลเศรษฐกิจประเทศให้มีความสอดคล้องกันนะครับน่าจะเป็นวันพรุ่งนี้ที่มีการนัดพบเพื่อหารือกับผู้ว่าแบงก์ชาติครับส่วนรายละเอียดเนี่ยจะแจ้งอีกครั้งหนึ่งนี่คือสิ่งที่คุณพิชัยระบุไว้นะครับส่วนกรณีจะมีการแบ่งงานภายในกระทรวงการคลังใหม่หรือไม่หลังจากที่นายกฤษดาจีนะวิจารณะลาออกไปนั้นนะครับในประเด็นนี้ครับคุณพิชัยก็ระบุนะครับว่าขณะนี้ยังไม่มีการแบ่งงานใหม่ครับแล้วก็คุณพิชัยย้ำว่าต้องการดูแลกรมบัญชีกลางเพียงกรมเดียวเท่านั้นเพื่อให้เวลามีเวลาประชุมงานที่เกี่ยวข้องกับการกระตุ้นเศรษฐกิจครับขณะที่หน่วยงานอื่นๆที่เหลือต้องการให้ทางรัฐมนตรีช่วยทั้งสองท่านเป็นผู้ดูแลทั้งส่วนตัวเนี่ยอยากได้คนที่มีความเชี่ยวชาญมีความเก่งมาช่วยงานผมอีกหนึ่งท่านโดยเฉพาะโครงการพัฒนาระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออกหรือ อี อี ซี ที่มีการขับเคลื่อนและเดินหน้าอย่างต่อเนื่องครับด้านของนางสาวแพทองธารชินวัตรนะครับหัวหน้าพรรคเพื่อไทยครับมีการให้สัมภาษณ์เมื่อวานนี้ครับกรณีที่มีการปาฐกถาวิพากษ์วิจารณ์ธนาคารแห่งประเทศไทยในงาน สิบ เดือนที่ไม่รอทำต่อให้เต็ม สิบ ที่พรรคเพื่อไทยนะครับว่าที่กล่าวกระทบต่อผู้ว่าแบงก์ชาตินั้นจริงๆแล้วมีวัตถุประสงค์อยากให้รัฐบาลและธนาคารแห่งประเทศไทยมีเป้าหมายร่วมกันก็คือประชาชนเพราะหากมีเป้าหมายร่วมกันและสามารถทำงานจนบรรลุเป้าหมายได้ซึ่งความเดือดร้อนประชาชนรวมถึงความเป็นอยู่ต้องเป็นเป้าหมายร่วมกันครับโดยรัฐบาลพรรคเพื่อไทยตนเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งของพรรคที่ต้องการให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ประชาชนส่วนการปาฐกถาในเวทีใหญ่ก็มีการพูดถึงเรื่องนั้นเรื่องนี้เช่นเรื่องสังคมเหตุการณ์ปัจจุบันมีการเตรียมการก่อนอยู่แล้วครับและต้องเตรียมคำตอบให้กับสื่อมวลชนเมื่อถูกถามและการพูดครั้งนั้นมองว่าเป็นการพูดเพื่อสนับสนุนการผลักดันนโยบายของรัฐบาลมองว่าหากจะถูกวิพากษ์วิจารณ์ทั้งรัฐบาลและตนเองก็สามารถถูกวิพากษ์วิจารณ์ได้มาตลอดครับแล้วก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นถือเป็นเรื่องปกติครับนั่นก็คือต้องจับตานะครับว่าในวันพรุ่งนี้นะครับทางคุณพิชัยเนี่ยจะมีการนัดหารือผู้ว่าซึ่งทางรายการห้องข่าวไทยโพสต์ก็จะมีการเกาะติดเช่นกันครับ